เนียงนักกับ คนละอ
ជាបឋមសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះបង្គំបានរួចផុតពីសង្គ្រាមប្រយុទ្ធប្រឆាំងជាសំខ្លួនសង្គ្រាមអភិបាលក្បាលសុខពុទ្ធស៊ីសិដែលបានអញ្ជើញក្នុងថ្ងៃនេះផង
แล้วก็เรียนยินดีต้อนรับ คณะจากอำเภอภูสิงห์ทุกท่านครับ
ថ្ងៃនេះសូម
จากสถานการณ์โควิดผ่านไปครับ
អរនេះ
ครับกับผมก็รู้สึกยินดีครับที่ทั้งสองประเทศได้สถานการณ์การต่อสู้กับ
ក្រសួងសុខាភិបាលទាំងពីរជាពិសេសក្រសួងសុខាភិបាលក្នុងដំណាក់កាលនៃជំងឺ Covid យើងឃើញ
แก่สินค้าในห้องที่ผ่านมาแล้วก็มีการอนุโลม ให้
អវត្តមានបេសកកម្មរបស់យើងដែលយើងធ្លាប់បានលំវែងគឺនៅឲ្យដំណើរការនៃច្រកទ្វារអន្តរជាតិព្រំដែនគឺយើងបានធ្វើចរាកិច្ចប្រជុំនៅកាលពីថ្ងៃទី1នៃពិធីប្រកាសបើកច្រកសម្រាប់ការទំនាក់ទំនងគ្នានេះដែលគណៈនោះអាដាបាខេត្ត
ทั้งสองจังหวัดก็ได้มีการประสานงาน อย่างดีครับ และก็อยากให้มีการ បាទដើម្បីជាមិត្តភាពរវាង
យើងបានជួបគ្នារវាងស្រុកទាំងពីរក្នុងការពិភាក្សាអំពីការរៀបចំ
ថ្ងៃនេះខ្ញុំករុណាពិតជារីករាយក្រៃលែង
วันนี้นะครับเนื่องจากว่าอำเภอได้จัดพิธี นุ่งผ้าไทยใส่บาตรในช่วงเทศกาลวันวิสาขะนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่าทาง ช่องสงำเราเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นช่องที่เราเคยมีการทำบุญตักบาตร2แผ่นดินมาก่อน ซึ่งปกติก็จะจัดในช่วงเดือนมกราคม 2000ของทุกปีนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ผ่านเดือนมกรามาแล้ว แล้วก็ไม่มีการใส่บาตรเนื่องจากว่าปิดช่องผ่านแดนถาวรมาทั้ง2 ปี ท่านจะรอ มกราคม 2566 ก็จะนานไปก็เลยถือโอกาสวันวิสาขบูชาได้เชิญชวนทั้ง ชาวอลองเวงกับชาวภูสิงห์มาใส่บาตรร่วมกันครับ
โดย ทางวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับอำเภอภูสิงห์ ได้จัดทำโครงการ นุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดี ถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา ประกอบกับทาง จังหวัดศรีสะเกษเรากับจังหวัดอุดรมีชัย ได้มีการเปิดแดนถาวรช่องสะงำเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา ในกิจกรรมนี้ จึงถือโอกาสมากราบนิมนต์พระสงฆ์ที่ อำเภออัลลงเวงจังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชา ได้ขึ้นไปร่วมพิธี ในการ เวียนเทียนและก็ รับบิณฑบาตในวัน วิสาขบูชา โอกาสนี้ก็ขอเจริญพรบอกกล่าวถึงพี่น้องญาติโยม ทั้ง ชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยทุกท่าน ได้มาร่วม ทำบุญ เวียนเทียนทำบุญตักบาตรทำความดี ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันดังกล่าว โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร